อยากจะถอนทีเนี้ยเว็บพนันมันไม่ให้ถอนตอนเราเล่นเราเสียเราก็เสียจริงแต่พอเราได้มันไม่ให้เรามันโกงเราอ่าหลายคนทักมาสอบถามผมเยอะมากๆนะครับผมว่าเราสามารถแจ้งความได้ไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAM BKK นะครับวันนี้ก็อยู่กับช่วง CAM SPACIAL อีกแล้วนะผมก็จะมาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะผมก็มีเรื่องอยากจะมาบอกทุกๆคนนะผมเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยถูกเว็บพนันโกงนะครับผมเวลาเราถูกเว็บพนันโกงเนี่ยมันมีโกงได้หลายรูปแบบใช่ไหมอย่างรูปแบบแรกเลยนะก็คือทุกคนเนี่ยถูกหลอกนะให้ไปเติมเงินเนี่ยเพื่อเล่นเว็บพนันนะครับผมก็คือถูกชักชวนถูกล่อลวงเข้าไปถ้าเติมเงินตรงนี้ไปแล้วจะได้อะไรนู่นไอ้นี่กลับมาใช่ไหมทุกคนก็เติมเงินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวทีนี้เขาก็หายตังค์ไปเลยเชิดเงินสามร้อยเราไปอ่าอันนี้คือการถูกหลอกแบบหนึ่งนะครับผมการถูกหลอกแบบที่สองก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละอันนี้จะเป็นเว็บพนันทุกคนอยากจะสมัครเว็บใหม่อะไรก็แล้วแต่นะผมสมัครเข้าไปแล้วทีเนี้ยไปเล่นใช่ไหมได้กำไรกลับมาอยากจะถอนทีเนี้ยเว็บพนันมันไม่ให้ถอนเติมไปก็เยอะเติมไปเป็นพันเติมไปเป็นหมื่นตอนเราเล่นเราเสียเราก็เสียจริงแต่พอเราได้มันไม่ให้เรามันโกงเราอ่าหลายคนทักมาสอบถามผมเยอะมากๆนะครับผมว่าเราสามารถแจ้งความได้ไหมผมบอกไว้นะตรงนี้เลยนะครับผมว่าเราเนี่ยไม่สามารถแจ้งความได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปแจ้งความเนี่ยทางตำรวจเขาก็จะเอาผิดกับเราด้วยนะผมโทษฐานที่เราเนี่ยเล่นการพนันนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยโดนหลอกแบบว่าเราไม่รู้เลยนะว่าไอ้คนคนนี้ให้เราไปเติมเว็บพนันหรือให้ไปทำอะไรอ่ะแล้วโดนหลอกแบบเยอะๆมากๆนะครับผมสามารถเข้าแจ้งความได้นะผมแต่ต้องดูที่เจตนาเราด้วยนะว่าเราเนี่ยไม่ได้รู้จักเว็บพนันหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยเราก็สามารถเข้าแจ้งความได้ข้อหาฉ้อโกงคนนั้นหลอกลวงเราโอนเงินไปนะครับผมก็เหมือนการขายของออนไลน์ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่เราเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยให้โอนเงินไปเพื่อไปเติมเงินเข้าเว็บพนันหรือสมัครยูทอะไรต่างๆนะครับผมแต่ผมว่าส่วนใหญ่หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่รู้จริงๆก็อย่าไปโอนเงินซีซัวครับผมเขาแจกเงินแจกทองแจกอะไรพวกนี้ไม่มีจริงนะผมอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันก็หลอกหากินกับคนที่ไม่รู้นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมฝากกด Like กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ